โหลโหลทัลโหลโจโจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม BeamNG Drive นะครับ ซึ่งวันนี้เรามาลองรถ Drag ซึ่งเครื่องโคตรแรงเลยจะบอกให้ คือเป็นรถ Drag ของแท้เลยนะ โอเค เราจะมาดูกัน Drag กัน อือหือ นี่ใส่กันยกด้วยนะเนี่ย โอ้มาลอง test กันครับว่า <laughs> รถเราจะแรงแค่ไหน โอ้โห สามร้อยแล้ว สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสี่สิบ โอ้โห มันจะแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โห สามร้อยเจ็ดสิบ ถึงไหม สามร้อยเจ็ดสิบสามครับ ต้องเบรกแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเบรกแบบนี้นี่รถคงจะพังน่าดู ชวบ โอเค เราต้อง โอ้โห มันกลับรถได้โหดมากเลยวะ ไปครับ เราจะวิ่งกลับบ้านกัน อ่า ไปครับ วิ่งกลับบ้าน ความเร็วนี่สุดยอด ดูภายในรถกันดีกว่า ดูเข็มดิ ดูเข็มความเร็วครับท่านผู้ชม <laughs> เกินอะเข็มนี่แบบว่าเกินเลยอะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว หันมาซ้ายหน่อย ขวาหน่อย ขวาหน่อย อ่า เราจะต้องไปชนอะไรสักอย่างครับ ซึ่งเราจะให้ดูภาพช้าด้วยนะฮะ เป็นภาพกีฬามันๆนะครับ เมื่อด้วยความเร็ว สามร้อยหกสิบ นะครับ ชนจะเป็นอย่างไร โอ้โห ท่านผู้ชมเตรียมดูภาพช้าได้เลยครับ อันนี้ไม่ใช่ชนแบบเต็มๆนะครับ จะเป็นการชนแบบเฉียงๆนะฮะ เตรียมตัวครับ ภาพช้า ภาพกีฬามันๆ โอ้ ก็ยังรอดอยู่ว่ะ อืม ไปแล้ว ไปแล้ว หมุนติ้ว คราวนี้หมุนติ้วแน่ <laughs> มา เราไปที่อื่นกันดีกว่า นี่ยกล้อ นี่ยกล้อด้วย เอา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 ใจเย็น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  มันเหมือนจะมีทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปหาทางขึ้นก่อน คือรถเรามันแรงมากเลยดูนะ เนี่ย เนี่ย ยกหน้าอย่างเดียวเลย เบรกดิ เบรก เบรก เบรกก่อน เบรกก่อน ถอยหลัง ถอยหลัง แล้วก็ขับ ขึ้นแล้วนะ เอ้ย ขับขึ้นแล้วนะ ขับเดินหน้า นี่ โอ้โห เดี๋ยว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 จะให้ดูว่ามันยก นี่ โอ้โห เอาใหม่ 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 จะให้ดูว่ามันยกไง ต้องเอานี้ออก อ่า ไปที่ อันไหนวะ นี่ อืม เลือกอันไหนอะ ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็น body อ๋อ นี่ wheel bar เอาออกเลย empty โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ เอาแบบนี้สิ เอาแบบคูเป้ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วนี่เราก็จะมาดูรถเราจะยกครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้นี่ โอ้โห สุดยอดแห่งความเท่ครับท่านผู้ชม เลี้ยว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  โอเคแล้วนะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้ว เตรียมตัว เตรียมตัวครับ อืม เอาทำไมมันไม่ยกล้อวะ เอาอีกรอบ อีกรอบ สาม สอง หนึ่ง ออกตัว โอ้โห <laughs> ล้อยกกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูภายในรถบ้าง อยากให้ทุกท่านผู้ชมเห็นกันทุกคนนะครับว่า เวลาอยู่ในรถเนี่ย เวลารถมันออกตัวเป็นยังไง เอ้ย โอ้โห ยกล้อเลยทีเดียว โอ้โห ดูเข็มความเร็วอะ ตันแล้วอะ มันจะแรงเกินไปแล้วนะครับ อือหือ ปัดกันเลยทีเดียว เราเลือกแบบใหม่ดีกว่า รถแดกนี่มันน่าเบื่อแล้วนะฮะ ที่เราเลือกคือคันนี้ครับ อินอะไรเนี่ย อาบิซูอะไร สองร้อย บี เอ็กซ์ อะไรไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้เราเลือกแบบ drag นะครับ ตอนนี้เราจะมาเลือกแบบ อ่า แมนนวลไม่เอาว่ะ อ่า เดี๋ยวนะ เอาแบบนี้แล้วกัน แหม นี่ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เป็นแบบ สองร้อย เอ็กซ์ นี่ เป็นแบบว่าเปิดประทุนด้วย อ่า เห็นเปิดประทุนแบบนี้ก็แรงนะครับ โอ้ แรงใช้ได้ แต่หาทางออก เอ้ย หาทางเข้าไปในนี้ก่อนวะ อืม รู้สึกว่าทาง ทางเข้าจะหายาก มันจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้นั้นน่ะ นี่ไงเนี่ยเจอละ เจอแล้ว เจอแล้ว เบรก อ่า จากนั้นก็เตรียมตัวเข้าไปข้างใน ไป นี่ เราจะมาเหินกันครับ แต่เหินตรงไหนเดี๋ยวดูก่อน ตรงไหนดี ก่อนจะเหินเรามาชนก่อนเลยดีกว่ามา มา เรามาชนก่อนเลย เอาเลยฮะ ท่านผู้ชม เตรียมตัวดู ของดี โอ้โห โอ้ my god อือหือ สุดยอดนะครับ งานนี้บอกเลยว่าเละ เละแน่ๆ ไป ตูม โอ้โห นี่เขาเรียกว่ารถเหรอวะเนี่ย ไปครับ ไปต่อ เห็นแบบนี้ก็แรงนะเนี่ย ดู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 นี่ ปัดไปด้วย เป็นรถเปิดประทุนนะครับ มันคือแบบเปิดประทุนไง เออ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้ ไปแล้ว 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 โอ้ย จะลงดีๆซะหน่อย โอ้โห <laughs> รอกระจาย เออ <laughs> เฮ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ผมจะให้ดูอันนี้ ผมจะให้ดูพวงมาลัย อ๋อ เมื่อกี้มันชนครับ มันก็เลยเด้งออกมาข้างนอก เออ ตอนนี้โอเคแล้ว นี่เรามาทดสอบทางเลี้ยวกันตรงนี้บ้าง นี่ตรงไม่ใช่ทางเลี้ยว ทางครุขระนะครับ จะวิ่งได้ดีไหม ปักปักปัก โอ้โห กระจกแตก <laughs> กระจกแตกกันเลยทีเดียวนะ มาตรงนี้ดิ มาเหิน มาเหิน ชวบเป็นไง เป็นไง โป้ง ไปไม่เป็นเลย ไปครับ ไปต่อ ไปต่อ แหม รถคันนี้มัน เหมือนรถโบราณเลยอะนะ ดิฟได้ด้วย ดิฟได้ด้วย อ่า ดิฟ ดิฟแบบมั่วเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตเปลี่ยนคันนะ ก็จะเอาเป็น คันนี้ครับ เทอร์โบ มีเทอร์โบด้วย โห โอ้โห คือมันจะแรงไปไหนนะฮะ ดูดู เห็นเทอร์โบสองลูกนั่นไหม โอ้โห อย่างใหญ่ แล้วเครื่อง V อะไรวะเนี่ย วี แปด เหรอ อื้อหือ โอ้โห คือมันแรงไปอะนะ บางทีอะ ดูดิปัดเลย อือหือ ดูดิ คือมันแรงไปอะ ต้องหาวิ่งทางตรงๆอะ โอ้นี่ขนาดทางตรงมันยังปัดอะ เอาควบคุมรถไม่อยู่เอาดิ อือหือ ไปเลยฮะ เฮ้ยแต่ผมชอบฝากระโปรงว่ะ มันเท่ดีว่ะ ฝากระโปรงใสอะ นี่นี่นี่ ไปครับ ปูด ต้องค่อยๆเหยียบนะเหยียบแรงเลยไม่ได้ นี่แล้วก็ดิฟ นี่ดิฟดิฟ นี่โอ้โห over drift แล้ว นี่ไงตรงนี้เดี๋ยวเราจะเหินเดี๋ยวเราไปตั้งหลักก่อน โหจะตั้งหลักแม่งก็ยากอีกอะ เพราะว่ารถแม่งแรงเกินครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเลย ผมว่าวิ่งไม่วิ่งไม่ work ว่ะ เอาเป็นแบบว่า turbo drift ยิ่งไม่เอาเลย แรลลี่อะ Pro Rake custom turbo อ่ะ custom turbo ดีกว่ามา โอเค custom turbo ก็น่าจะโอเคแล้ว มา โอเคครับข้างหน้าเรานี่เอง ไปลุย ดูซิว่ามันจะเลยหรือว่ามันจะอะไร ชวบอือหือเลยหรือโอ้โหเลยเลยว่ะ เลยว่ะโอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นแบบ custom turbo นะครับ ก็ไม่ถือว่าแรงมากสักเท่าไหร่แต่ก็วิ่งได้โอเคดี เอ๊ เปิดไฟกดอะไรวะ เดี๋ยวๆกดผิด กด กดเปิดไฟกดอะไรวะ ช่างมันเถอะนะ ไม่ต้องเปิดมันหรอก อ้าว ต้องเปลี่ยนเกียร์เองอีกอะโอเคเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่เกียร์ห้าหก อ่ะมีห้าเกียร์ครับ แหม เอาคันใหม่เอาคันใหม่ อ่าเบสโปเรก เอาเอาแดกดิ เอาแดกไปขึ้นไอ้ตรงนี้ ถอยหลังสิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์ถอยหลังกดอะไรวะ เดี๋ยว ใจเย็น กดอ๋อกด Z ครับ เกียร์ถอยหลัง โอเค เอ้ย ใจเย็นๆสิ โอ้โหละหลังพังเลย เดี๋ยวเล็งให้ตรงก่อน ใจเย็นนะครับท่านผู้ชมใจเย็นใจเย็น พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ลุย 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 โอ้โห เปลี่ยนเกียร์เองมัน มันเปลี่ยนไม่ทันน่ะ โอ้โห ไม่น่าจะรอดครับ บอกแล้วว่าคงจะไม่รอดนะฮะ ดูจากทรงแล้วน่าจะเละตุ้มเป๊ะ เราดูตั้งแต่อันนี้เลย โอ้โห โปร่งปรบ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 รเรียบร้อยครับ เขาเรียกว่ารถหลังหักนะครับแบบนี้ <laughs> โอ้เขาเรียกว่ารถหลังหักนะครับ นี่ถอยหลังถอยหลัง โอเค รู้ละรู้ละ รู้แล้วจะทำอะไร เอา เอ่อ นี่ เอาอันนี้ออก เอ้า อันไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หาแป๊บนึง นี่ เอานี้ออกครับ เลือกไปที่ เอ็ม ที โอเค เรียบร้อย แค่นี้เราก็จะมาดูช็อตเด็ดกีฬามันๆนะฮะ มา เตรียมตัวครับท่านผู้ชม พร้อม ลุย โอ้โห ยกล้อหน้าเลยทีเดียว ดูอีกรอบ นี่ บางคนอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ เอาใหม่ หันมาหันมา โอเค เปลี่ยนเกียร์ เร่งให้สุด เร่งสุดแล้วก็ เปลี่ยนเกียร์ครับ ป๊บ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 ลัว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  นี่นะฮะท่านผู้ชม นี่เขาเรียกว่าการยกล้อของแท้ โอ้โห โคตรแรงนะจะบอกให้ เดี๋ยวทำก่อน เบรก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  โอเค มา ปรับให้เป็น slow motion ที่ สิบหก time จากนั้น เตรียมตัวฮะ ลุย ปึ๊ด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 ปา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 อือหือไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วเข้าเกียร์สองรอเลยนี่ นี่เอาเข้าเกียร์สองปุ๊บรอบตกเอาเกียร์เกียร์สองเอาเกียร์สองอ่ะอ่ะนี่นี่นี่ เอาเกียร์สามเลยไหมเกียร์สามเลยไหมแล้วเกียร์สองดีแล้วเกียร์หนึ่งมันลงแล้วอ่ะ อืมเดี๋ยว time เลย นี่ นี่นี่เหินด้วยอ่ะ โอ้โห สุดยอดครับ ไม่น่าจะรอดคัวเขาให้ โอ้โห เฮ้ยทำไมกระทะมันเป็นแบบนั้นวะ ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้ต้องเจอ เจอไอ้นี้ Element ดู ลุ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  จงล่องลอยไปแล้วก็จงตกลงมา ปัง จงล่องลอยไป ล่องลอยไป แล้วก็ตกลงมา โป้ง <laughs> เละครับ อือหือนี่คือ การอยู่ในพื้นที่ที่มีแรงโน้มถ่วงสูงนะครับ ซึ่งเราขอปรับเป็นโลกก่อนแล้วเราก็จะ นี่นี่คือโลก โลกเป็นอย่างไร โลกเป็นแบบนี้ครับ slow motion คูณสี่แล้วกันแต่ถ้าโลกเรา ไม่มีแรงโน้มถ่วงล่ะ มันก็จะล่องลอยไปครับ ล่องลอยไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราอยู่ ที่จูปิเตอร์ มันก็จะล่องลอยไป ถ้าอยู่ที่พลูโตยิ่งล่องลอยไปกว่าเดิมถ้าอยู่ที่ดวงจันทร์ อยู่ดวงจันทร์ก็จะล่องลอยไปถ้าอยู่บนโลก อยู่บนโลกมันก็จะลงมาครับ เอาแบบ real time ดีกว่านะจะได้เห็นภาพชัดแจ๋ว อ่านี่คือบนโลก นี่คือบนดวงจันทร์ เราจะวิ่งรถบนโลกก่อน แต่รถแม่งพังไปแล้ว เอาใหม่ นี่ เราไปอยู่บนดวงจันทร์เลยสิปั๊บ อืมอยู่บนดวงจันทร์แล้วครับ อาชิบหายละเลี้ยวไม่ได้ นี่แหละดวงจันทร์ ยินดีต้อนรับสู่ดวงจันทร์โอ้โห นี่คือดวงจันทร์ครับท่านผู้ชม เอาใหม่ ถ้าเรามาแดรกรถบนดวงจันทร์จะเป็นยังไง ป๊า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 โอ้โห นี่คือการแข่งรถแดกกันในเอ่อบนดวงจันทร์นะครับ ถ้าเกิดแข่ง แข่งที่ไหนดีดวงอาทิตย์ อย่าว่างงงี้เลยนะ ทำไม ถ้าเป็นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็พังอ่ะทีครับ โอเคเราจะเอาค่า G สักหกสิบสี่นะ ดูซิว่ารถเราจะแรง จะวิ่งได้ไหม นี่ โอ้โหค่า G หกสิบสี่โคตรแบบ หนืดอะ อาเกียร์สามอะ เกียร์สี่ โอ้โหคือรถแบบว่า พังไปแล้วครับ แต่ว่าข้อดีก็คือรถรถสามารถเกาะถนนได้ดีมากครับเพราะว่า แรงเสียดทานโคตรโคตรแม่เยอะเลยครับ นี่เราก็ วิ่งไปได้สบายๆเลี้ยวแบบตามใจฉันได้เลยนะครับซึ่งล้อหน้า <laughs> เลี้ยวแบบว่าล้อหน้าพังไปเลยนะ <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe กันไว้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ ฝากผลงานเพลงนะครับกาลครั้งหนึ่งพระอภัยครับก็อยู่ในช่องผมนี่แหละ เป็นเพลงเพราะๆนะครับก็แต่งมา ไม่รู้แหละนึกอยากแต่งก็เลยแต่งขึ้นมานะครับ ก็ฝากเพลงผมไว้ด้วยกันนะครับ โอเคครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ลาด้วยภาพนี้ครับปอนปอนโอ้โหแรงแรง แรงขนาดนี้นี่ต้องข้ามไปได้แน่นอน ยูฮู ถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถึงโอ้โหอันที่สองด้วยซ้ำนี่ สุดยอด บ๊ายบาย